เรามาดูต่อนะ ข้อที่ 4 ก็เป็นการคูณระหว่างตัวตั้งเป็นพหุนาม ตัวคูณเป็นเอกนามนะ ก็ไม่มีปัญหาวิธีการคูณก็เหมือนเดิมเลยก็คือ ถ้าตัวหน้ามี 3 เทอม ตัวหลังมีเทอมเดียวก็เอาตัวหน้าไปคูณกันให้ครบ นี่ตัวนี้ อันนี้คูณตัวนี้ แล้วก็อันนี้คูณตัวนี้นะ เวลาคูณนะก็อย่าลืมว่าให้เราเริ่มจากอะไรนะ ให้เราเริ่มจากเครื่องหมายก่อนนะ อันนี้ตัวนี้คูณกับตัวนี้นะเครื่องหมายก่อนเลย บวกเจอลบได้ลบ5คูณ2เป็น 10 x กำลัง3คูณ x กำลัง4ฐานเหมือนกันคูณกันเอาเลขยกกำลังไปบวกกันบวกในใจเลยนะ3บวก4ก็กลายเป็น 7 อย่างนี้เลยคราวนี้นะถัดไปตัวถัดไป ลบเจอลบกลายเป็นบวก5คูณ4เป็น 20 x กำลังไม่มียกกำลังคือกำลัง 1 x กำลัง1คูณ x กำลัง4ก็ได้ x กำลัง1บวก4ก็กลายเป็น 5 สุดท้ายนะ บวกเจอลบได้ลบ6คูณ5เป็น 30 สังเกตนะ เลข 6 ไม่มีตัวแปรไม่ต้องไปสนใจมันเลยนะ เราก็ยก x กำลัง4ออกมาเลย จบแค่นี้เองนะแค่นี้เองไม่ยากเลยนะ ฝึกให้แม่นๆนะแบบนี้นะ ถึงแม้ตัวแปรจะมีหลายตัวก็ไม่ต้องซีเรียสนะ เราก็ทำไปตาม step ของมันนะทำไปตาม step ของมัน ตัวต่อไปข้อ5นะเหมือนเดิมเลยฝึกคิดในใจนะ เริ่มจากตัวหน้าคูณตัวหน้านะแล้วก็ตัวหน้าคูณตัวหลังอย่างนี้ ทีละตัวนะ เริ่มจากตัวเลขก่อนเลย เลข5คูณ5เป็น 25 สังเกตมีตัวแปร 3 ตัวนะ มีตัวแปร 3 ตัวเราก็เวลาคูณเราก็ต้องเอาตัวแปรเหมือนกันคูณกันตรงเนี้ย a กำลัง 3 b กำลัง 2 c กำลัง 1 คูณ a กำลัง 2 b กำลัง 1 c กำลัง 2 เวลาคูณกันก็ a กับ a คูณกัน a กำลัง 3 คูณกับ a กำลัง 2 นี่ต้องฐานเดียวกันนะ คูณกันเอาเลขยกกำลังไปบวกกัน เพราะฉะนั้นก็จะกลายเป็น a ยกกำลังอะไรนะ3บวก2กลายเป็น 5 นี่คือ a เสร็จแล้ว ต่อไปก็ตามด้วย b เลย b กำลัง 2คูณ b กำลัง 1 ฐานเหมือนกันคือฐาน b เอาเลขยกกำลังมาทำอะไรกัน เอามาบวกกันเพราะมันคูณกันนะ2บวก1เป็น 3 สุดท้าย c กำลัง 1คูณ c กำลัง 2 ฐานเหมือนกันเอาฐานมาแล้วเอาเลขยกกำลังไปบวกกัน1บวก2ก็ได้ 3 อย่างนี้ ต่อไปนะต่อไปนะ ตัวหลังนะ บวกเจอลบได้ ลบ5คูณ2 10 สังเกตตัวหลังไม่มี a เพราะฉะนั้นตัวหน้ามี a ตัวหลังไม่มี a ยกมาเลยนะก็คือ a กำลัง3นะ ต่อไป b b กำลัง2กับ b กำลัง4ฐานเหมือนกันคูณกันเอาเลขยกกำลังมาบวกกันกลายเป็น b ยกกำลัง 6 สุดท้าย c กำลัง 1 คูณกับ c กำลัง 5 ก็กลายเป็น c กำลัง 6 จบแล้วนะไม่ยากเลยนะอันนี้คือการคูณเอกนามกับพหุนามนะเอกนามกับพหุนามนะ ได้ไหมได้ไหมไม่ยากเลยนะเอาจดนิดนึงเอาเชิญ